วันนี้เก็บงานไปเรื่อยๆนะครับ ก็เสร็จในด้านไฟ นี่ก็จะเป็นไฟเรดาร์แล้วก็ไฟ ท้าย ไฟท้ายแล้วก็ไฟหน้าครับ ส่วนไฟสองทางก็ยังไม่ได้ ทำเสร็จนะครับ อันนี้ก็ไล่จุด เช็คด้วยตนเองนะครับ ยังไม่ได้ไปให้ช่างเขาทำให้ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายของรถนะครับ นี่ก็จะเป็นไฟ ไฟราว ก็นี่ไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ อันนี้โคมไฟนี่ผมซื้ออันละ แปดสิบบาทนะครับแปดสิบ ตัว ซ้ายและขวา ส่วนนี้ก็อันนี้ก็ซื้อหลอดมาเปลี่ยนเอานะครับ เดี๋ยวมาดูด้านไฟขอทางบ้างนะครับ ไฟขอทางก็จะอยู่ด้านนี้ครับ ติดกับพวงมาลัย ก็กดเข้าไปครับติ๊ก โอเคครับ ก็เริ่มมีสีสันในด้านไฟมาบ้างแล้วนะครับ ก็สวยงามตามท้องเรื่อง ของรถอีแตนจาก เมืองชัยภูมินะครับ อันนี้ผมใช้เครื่องยนต์ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ เพราะว่า มันจะมีกำลังกว่าเครื่องยนต์เก่านะครับ เอ่อ เครื่องยนต์เก่าก็ อาร์ ที หนึ่งร้อย นะครับ ก็ต้องยกออกก่อนนะครับ ไปใส่รถไถนา เดี๋ยวมาดูข้างหลังครับ ติดครบนะครับ อืม โอเค ยังเหลือ ยังเหลือ ยังเหลือไฟไอ้ตรงนี้ครับ ไฟไอ้ด้านท้าย อันนี้ติดแค่ไฟระเบียงกับไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ผลงานของ ไอหนุ่มรถอีแตนนะครับ วันนี้ก็ นำรถอีแตนมารีวิวในด้านไฟท้ายนะครับ ในด้านไฟท้าย ก็อันนี้ยกสูงประมาณสองนิ้วนะครับ ยังไม่เห็นภาพเลย แต่ถ้าอยากให้สูงเท่ากันก็ผมว่าจะยกสูงในด้านเปลี่ยนล้อยางดีกว่าครับ เพราะว่า ถ้าเปลี่ยนล้อยางใหม่ก็น่าจะประมาณ ห้าพัน แต่ ตามงบนะครับ ไม่มีงบ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ อ่ามุมนี้ก็จะเป็น ที่เปิดปิดไฟนะครับ แต่ แต่ว่า แต่ว่าระบบไฟนี่มัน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 เสียครับโยก โยกมากเลย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ